ใครฆ่าชมพู่อารยาไม่เกินจริงน้องเอบิเกล ล่าสุดคุณแม่ชมพู่อารยา คุณแม่คนสวยของน้องเอบิเกล พี่สายฟ้าและพี่พายุ ได้พาน้องเอบิเกลหรือซุปตาตัวจิ๋วไปออกกำลังกายที่ The Cubic Fitness ซึ่งเป็นฟิตเนสของป๊าป๊าน็อตนั่นเองโดยต้องบอกเลยว่างานนี้ฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียว เพราะพี่ๆที่มาออกกำลังกายที่ยิมนี้ ต่างออกมาเล่นทักทายกับน้องเอบิเกลกันใหญ่ จนคุณแม่ชมพู่อดจะสาดโมเมนต์สุดน่ารักและความเป็นซุปตาของน้องเอบิเกลไม่ได้เลยทีเดียว ก็น้องเอบิเกลเล่นไปแท็กมือกับทุกๆคนขนาดนี้ จะไม่ให้นึกว่าเป็นซุปตาแห่งเมืองไทยคนใหม่ได้ยังไงกัน แบบนี้เรียกได้เลยค่ะว่า คุณแม่ชมพู่ไม่ดังแล้ว น้องเอบิเกลเขาดังกว่านั่นเอง เรียกได้ว่าค่าอารยาได้เต็มคราบจริงๆค่ะน้องเอบิเกลขานี่ถ้าโตขึ้นมานึกไม่ออกเลยนะคะว่าความฮอตของน้องเอบิเกลจะทะลุปรอดขนาดไหน ไม่ว่าจะเลือกเป็นนักแสดง นางแบบหรือเป็นนักธุรกิจก็มั่นใจค่ะว่าน้องเอบิเกลทำได้ดีในทุกหน้าที่อย่างแน่นอน ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เก่ง และมีพี่ชายฝาแฝดทั้งสองคนคอย support อยู่แล้ว น้องเอบิเกลอนาคตไกลอย่างแน่นอนค่ะ นี่แค่ตอนนี้ยังน่ารักสดใสทำทุกคนตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายจริงๆ ใครไม่ตกหลุมรักน้องเอบิเกลก็บ้าแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ชมพู่พาน้องเอบิเกลไปเข้าฟิตเนสเรียบร้อยแล้ว ก็ยังพาน้องเอบิเกลไปรับประทานอาหารมากมาย ซึ่งแต่ละเมนูดูน่ารับประทานอย่างมาก รวมไปถึงแอบแวะร้าน Two Thunder Coffee Roaster ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของป๊าป๊าน็อตอีกด้วย นี่มันเป็นวันของการ tie-in ธุรกิจของตัวเองจริงๆนะคะ คุณแม่ชมพู่ขาให้10เต็ม10เลยการแฝงโฆษณาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยเพราะน้องเอบิเกลน่ารักสดใสเหลือเกิน ขอตกหลุมรักในทุกๆวันเลยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า